สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับ วันนี้ผมบริษัทศรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัวของรถยนต์อีกหนึ่งแบรนด์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะแบรนด์นี้เนี่ยเป็นรถระดับซูเปอร์คาร์นะครับ ซึ่งนั่นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Lotus ครับ วันนี้ Lotus มีการเปิดตัวกับรถยนต์รุ่นใหม่ Lotus Eletre นะครับ วันนี้เข้ามากัน สอง รุ่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Lotus Eletre ตัวนี้เนี่ยมีความที่น่าสนใจ คือมันมีศักยภาพและความแรงของระดับ เก้าร้อย แรงม้าทำให้มันสามารถวิ่งที่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เขามาพร้อมกับคุณภาพ แล้วก็วัสดุ แล้วก็การประกอบแบบเรียกว่า made by order เรียกว่าหรูหรา luxury มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในห้องโดยสาร อุปกรณ์ที่ใช้ระบบความปลอดภัยทั้งระบบ รวมไปถึงดีไซน์แบบที่เรียกได้ว่าสมกับเขาเป็นซูเปอร์แบรนด์จริงๆ และค่าจัดจำหน่ายจะอยู่ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท แล้วก็แพงขึ้นมาหน่อยสำหรับรุ่น R นะครับประมาณ หก ล้านกว่าบาท โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมีdetail ที่แตกต่างกันในเรื่องของชุดแต่ง แล้วก็เรื่องของคุณภาพแล้วก็รายละเอียดเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะให้ดูภาพคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับ เพราะโดยสเปคโดยละเอียดเดี๋ยวมานั่งไล่เช็คอีกทีนึง แต่ตอนนี้ที่เห็นทั้งผมทางซ้ายและทางขวานี่ เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาเป็นซุปเปอร์คาร์เขาได้ฉายาว่าเป็น Hyper เอส ยู วี นะครับ เพราะเนื่องจากรูปทรงดีไซน์ครั้งนี้เป็นแบบ ห้า ที่นั่งแบบ เอส ยู วี นะครับ แต่ว่ามีการใช้เครื่องยนต์แล้วก็ประสิทธิภาพแรงม้าแบบระดับไฮเปอร์คาร์เลยทีเดียว ตอนนี้นะครับเราอยู่กับบริเวณด้านหน้าตัวรถนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเจ้าตัว Lotus Eletre ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเห็นว่าดีไซน์ของมันเนี่ย โดยเฉพาะช่วงหน้าเนี่ยเขามีการทำตัวจมูกของรถเนี่ยออกมาเป็น Sharp Nose นะ ซึ่งตัวดีไซน์ตัวนี้มันทำให้มันดูหรูแล้วก็ดูเป็นซุปเปอร์คาร์มากๆ Lotus โลโก้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวไฟข้างหน้าเป็น Full แอล อี ดี Light นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าทำ Daytime Running Light สวย แล้วก็ทำไฟเป็นกราฟิกด้วยนะ ไฟมันจะวิ่งไปวิ่งมา อันนี้เท่มากๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวกระโปรงหน้าจะเห็นว่าฝากระโปรงมีนี่เห็นไหมมีเว้าเข้าไปนะ นี่ไม่ได้เรียบๆนะ มองเผินๆนึกว่าเหลืองๆเรียบๆ นี่มาแบบสไตล์รถสปอร์ตเลย ในขณะเดียวกันกระจังด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้ วี ไอ พี มาก ก็คือเปิดปิดได้นะ รูเนี้ยไม่ได้ทึบ เอาไว้ใช้สำหรับตอนเวลาทำการ drag หรือว่าทำการต้องการระบบ cooling ทำงานเพื่อให้เครื่องยนต์ลดความร้อน ตัวนี้เปิดปิดได้ โคตรเจ๋ง ส่วนด้านหน้าตัวนี้เป็น Kevlar คาร์บอนนะครับ หรูหรามากๆนะครับ สี แบบนี้ชอบหรือเปล่า two-tone ดำเหลืองนะครับแบบ Bumblebee เลย ในขณะเดียวกันก็มีสีขาว แล้วก็สีเขียว ก็ถือว่าทำได้ดีนะสีเขียวถือว่าทำได้สวยมาก ส่วนล้อจะเห็นว่าเป็นล้อขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาดเบอร์ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง มาพร้อมล้อแม็กนะครับแบบเป็นก้านๆแบบนี้สวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะนี่ดูนี่กระจกข้างกระจกข้างน่ารักมาก อันนี้มาแบบแนว sport car โคตรเท่เลย แล้วก็มีกล้องรอบคันในขณะเดียวกันตัวที่จับก็จะเป็นแบบแนบกับตัวรถ พอเวลาต้องการใช้งานมันจะเด้งออกมา แล้วก็สามารถเข้าไปแล้วมีระบบสัมผัสนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าดีไซน์ออกมาได้สวย ในขณะเดียวกันถ้าเรามองเนี่ยตัวลายเส้นของด้านข้างของ body เนี่ยเขาจะมีแนวเส้นลายตรงกลาง aerodynamic แกนยาวของเขามา แล้วก็จะมีในลักษณะของตัว curve ด้านหลังนะครับที่ลู่ลมนะครับ ในรุ่นตัวนี้จะมีซันรูฟมาด้วยนะครับ ตัวที่ชาร์จไฟของเขารองรับทั้ง สอง ระบบตามปกติ ส่วนฝากระโปรงหลังแน่นอนครับ มองเผินๆนี่ถ้าถ่ายแต่ตูดรถนะซูเปอร์คาร์เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้skirt หรือสปอยเลอร์ของเขาจะมองเหมือนเป็นตูดเป็ดเล็ก ๆ มานะ แต่จริงๆแล้วเขาสามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็สามารถยกตัวขึ้นได้ มาดูห้องโดยสารข้างในกันดีกว่า ว้าว สวยงามมากๆ มีไฟส่องให้ช่วยหาของนะทั้งด้านในห้องโดยสารแล้วก็ข้างบนนะครับ เป็น top soft touch ปูพรมมาอย่างดีนะครับ ตัวฝาที่ปิดเนี่ยจะเห็นว่า curve มันจะเกือบเกือบ balance กับตัวข้างหลังกระโปรงนะ แต่จะมีประมาณสัก หนึ่ง นิ้วอะเนี่ยหนึ่งนิ้วมือเนี่ยเห็นไหมครึ่งนิ้วมือนี่ลงไปหน่อยหนึ่งในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเปิด นี่ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะ ยกขึ้นมาเป็นชุดอุปกรณ์แท่งไฟฉุกเฉิน แล้วก็อุปกรณ์ซ่อมยางนะครับก็เรียกว่าเป็น เอส ยู วี เต็มตัวแต่ความแรงไม่ใช่นะครับความแรงเป็น hyper เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันตัวนี้ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบไฟถ้าเราปิดจากตรงนี้ ปั๊บกดหนึ่งทีเห็นไหมฮะนุ่มนวลสวยงาม เป็นระบบเซ็นเซอร์ป้องกันความปลอดภัยด้วยนะ ตัวนี้มีโลโก้โลตัสเห็นไฟด้านหลังไหมฮะ ไฟด้านหลังเป็น แอล อี ดี panel ยาว และเป็นกราฟิกด้วยนะ แดงสลับเขียวนะครับ คราวนี้มาดูบริเวณด้านหลังของตัวฝาหลังของกระโปรงนะอ่าเนี้ยด้านหลังของกระโปรงหลังเนี่ยข้างบนจะเป็น slope ต่อเนื่องมาจาก panoramic sunroof นะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว skirt ตูดเป็ดของเขา แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันเหมือนมันจะเปิดออกมาแล้วก็ยกขึ้นมาให้มันสูงขึ้นได้อีกกรณีที่วิ่งเร็วๆนะ เออ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆ ส่วนในตัวข้างในดีไซน์ตัวรถเนี่ย คุณสามารถเลือก option เลือกสี เลือกวัสดุ แบบที่คุณต้องการสามารถ custom ได้ วิธีการสั่งต้องเป็น pre-order made by order นะ ประมาณ หก เดือนในการประกอบแล้วถึงจะส่งมาถึงเมืองไทย คราวนี้มาดูในส่วนของตัวปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งจะเห็นว่านี่เป็นตัวที่ชาร์จนะครับ ก็เป็นระบบมาตรฐาน เอ ซี ดี ซี นะครับ
ใครที่กำลังทำตามความฝัน และกำลังมองหาช่องทางไปสู่ความสำเร็จ คุณมาถูกทางแล้ว และที่นี่คือ ที เอช ซี แอล Academy โรงเรียนสอนอาชีพสู่ความสำเร็จและเป็นที่สุดในสายงาน อยากจะโปรในสายงานเฉพาะทาง ต้องที่ ที เอส แอล Academy หลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการโรงแรมมืออาชีพสำหรับผู้ให้บริการและผู้ประกอบอาหารชั้นสูง หลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม หลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทยชั้นสูง หลักสูตรผู้ประกอบอาหารตะวันตก หลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทยชั้นสูงและอาหารตะวันตก หลักสูตรช่างภาพอาชีพ หลักสูตรช่างภาพบนเรือสำราญ เพื่อสมัครงานโรงแรมและสมัครงานบนเรือสำราญ มีอาจารย์ผู้สอนดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของผู้เรียน ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ เรียนจบท่านจะได้รับใบรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อฝึกงานโรงแรม ห้า ดาว ได้ภาษา ได้ทำงานบนเรือสำราญ เงินเดือนสูงสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ทำได้จริง ถูกกฎหมายไม่โดนหลอกแน่นอน ใครที่ยังขาดความกล้า ขอแค่เพียงมีความตั้งใจ เราจะช่วยทำตามความฝันคุณ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองสี่เจ็ด หกสี่หกสี่ หรือช่องทาง Facebook และช่อง YouTube ที เอส แอล Academy
อันนี้เป็นข้างในห้องโดยสารของเขานะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นระบบ Soft Touch นะครับ แล้วก็มีตัวคอนโซล มีตัวระบบเครื่องเสียงนะครับ เห็นดอกชัดเจน ตรงนี้ตรงที่เป็นตัว scuff plate นะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟ แอล อี ดี โคตรเท่ นี่ของ Eletre แจ่มมากๆนะครับ แล้วก็โอ้โหบุมาเก็บเสียงน่าจะดีแน่นอน ลองขึ้นมานั่งกันข้างบนดีกว่า ว้าว ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องโดยสารนะครับ บริเวณคนขับนะครับของเจ้าตัว Lotus Eletre แล้วนะครับ ซึ่งโอ้โห บอกเลยว่าวัสดุดีนะครับ แล้วก็จอใหญ่สะใจมาก นี่ สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะ แล้วก็มีจอ แอล อี ดี Panel เล็กๆ ตรงกลางนะครับสำหรับบอกข้อมูลและก็detail ต่างๆ ในขณะเดียวกันตัว Shift Gear นะครับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตัว control ที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับต้องมาดีไซน์ออกแนวสปอร์ตหรูหรามากนะครับเบาะแบบปรับไฟฟ้าไม่ต้องสืบนะครับ แล้วก็มีโลโก้โลตัสอยู่ตรงกลางหุ้มด้วยหนังนั่นเองครับ ส่วนตัวคอนโซลนี้ก็เรียกว่าให้ความหรูหรา elegant ดูจากขอบของปุ่มกด แล้วก็ในขอบของตัวนี้จะเห็นว่าจะทำเป็นลักษณะเป็นปุ่มๆนะลายลายตารางแบบนี้ ซึ่งนิยมใช้กับพวกสินค้าที่ดู luxury แล้วก็ดูพรีเมียม ตัวปรับเกียร์จะเป็นแบบปุ่มสวิตช์โยกขึ้นยกลงธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไล่ฝ้า แล้วก็เบรกมือนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเบรกมือแบบแนวเป็นปุ่ม button ไปแล้ว ตรงที่วางเครื่องดื่มเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาได้สวยหุ้มหนังด้วยนะ เป็น soft touch ด้วย นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอดนี่ลึกมากนะครับ ที่เก็บของเขาเนี่ย กดปั๊บโอ้โห นี่สุดมือเลยนะ นี่สุดมือเลยนะ ถือว่าทำคอนโซลกลางได้สวย แล้วไฟ แอล อี ดี เนี่ยยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของบรรยากาศในรถเนี่ยได้เป็น สิบ รูปแบบนะครับ ในขณะเดียวกันตัวแอร์เนี่ยหน้าหลังมีให้หมดนะครับ แล้วก็มีตัวระบบเซ็นเซอร์ระบบทุกอย่างนี่เป็นระบบสัมผัสนะเนี่ย นี่ไม่ได้เป็นปุ่มนะเป็นแตะปั๊บไฟติดเลยในขณะเดียวกันนะครับบริเวณหน้ารถเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับเพื่อที่จะคอยเอาไว้ใช้สำหรับในการมอนิเตอร์ในการขับรถในเลนต่างๆนะครับในขณะเดียวกันคอนโซลหน้านี่ดีไซน์เก๋มากเป็น soft touch เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีลำโพงนะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเป็นลักษณะดีไซน์แบบเป็น island สองข้างนะแล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงกลางเก๋มากๆนะครับเรียกได้ว่าหรูหราจริงๆในขณะเดียวกันนะฮะก็ถือว่าพวงมาลัยสปอร์ตเท่ดุดันวัสดุนี่ไม่ต้องสืบราคานี้มันไม่มีคำว่าไม่ดีอยู่แล้วนะครับทุกอย่างเนี้ยบเป๊ะเบาะดูแข็งแรงแน่นหนาแนวสปอร์ตนะครับโอบรับกับ body โทนสีปรับเปลี่ยน custom นะครับตอนที่คุณสั่งเนี่ยเขาจะมีถามเลยจะเอาแบบไหนดีไซน์ไหนสามารถทำได้นั่นเองครับสมมุติถ้าเราปิดตัวรถ นี่ฮะถ้าเราปิดตัวรถนี่ ว้าวเห็นเลยไหมฮะพอปิดตัวรถปุ๊บพวงมาลัยกับตัวที่นั่งปรับเข้าสู่ตำแหน่งที่พร้อมในการขับฮะ อันนี้เห็นอะไรเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ปิดปั๊บมัน auto set ลงมาเลยนะมันยุบลงมาตอนนี้พวงมาลัยปรับระดับลงแล้วนะครับแบบสี่ทิศทางในขณะเดียวกันตรงนี้ก็ปรับลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเห็นว่ามือผมจับเนี่ย พอดีเป๊ะเลยเอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งเอออันนี้เจ๋งแต่ถ้ามันไม่พอปรับระบบไฟฟ้าข้างเบาะคนขับได้เลยนะครับก็เห็นว่าลวดลายกับดีไซน์ลำโพงลำโพงต่างๆนี่โอ้โหปานี่บรรจงนะไม่ได้เป็นดอกลำโพงธรรมดานะนี่ก็แจะเอลดิงตัว ซี เอ็น ซี แซะล่องมารวมไปถึง panoramic sunroof นะนี่ก็มีนะครับมีกว้างเลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจกับสองรุ่นนี้มากๆตัวที่จับนะมีมาให้นะนี่สี่ตัวเลยมีที่จับให้หมดเลยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆตัวนี้เป็นซับวูเฟอร์ก็เป็น panel ของตัวเครื่องเสียงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งรถที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรถที่ผมว่าราคาถ้าเทียบกับ เอส ยู วี ที่มีราคาแพงอย่างพวก Porsche เนี่ยมันก็จะมีรุ่นที่มันเป็น เอส ยู วี ใช่ไหมราคาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะสู้ได้ศูนย์บริการมีในไทยมานานแล้วนะครับเข้ามานั่งจริงๆแล้วมันให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวไม่ได้ดูเป็นรถครอบครัวแบบ เอส ยู วี ในขณะเดียวกันก็นั่งได้ถึงห้าที่นั่งและมีด้านท้ายใหญ่โตนะครับทำให้เราสามารถใส่ของวางของและรูปทรงถ้ามองแค่แค่ตรงหัวของมันตรงท้ายของมันโอ้โหนี่มันรถสปอร์ตชัดๆนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ อ่าคราวนี้นะครับผมมาอยู่ในห้องโดยสารตอนที่สองของตัวรถนะครับเจ้าตัว Lotus นะครับ Eletre คันนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแถวสองใหญ่มาก legroom นี่โอ้โหเตะบอลได้เลยนะกว้างมากนะครับนั่งกันสบายสุดๆเลยด้านหลังของตัวเบาะนะครับของผู้โดยสารนี่แม่งมาเป็นแนว racing สวยมากๆนะครับและที่สำคัญมีจอนะครับตัวนี้ไว้สำหรับปรับฟังก์ชันนะครับรูปแบบต่างๆการปรับการเอียงต่างๆของเบาะนี่เห็นไหม เนี่ยปรับได้เลยเอ้ยโอ้โหไม่ธรรมดานะ ใช้วิธีปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเครื่องเสียงดังไม่ดังแอร์เย็นไม่เย็นนี่มีช่องแอร์ตรงนี้นะเขียวๆตรงนี้คือแอร์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อกี้นี้จะเห็นได้ว่าตัวเบาะของคนขับเนี่ยพอเราปิดประตูปั๊บมันจะเซตที่นั่งกลับมาในตำแหน่งที่ถูกต้องให้เหมาะกับสรีระของเราในขณะเดียวกันตอนที่เราจะออกจากตัวรถ กดปุ่มนะมันจะไม่มีตัวก้านเปิดนะจะเป็นกดปุ่มพอกดปุ่มประตูเปิดปั๊บที่นั่งจะถอยออกเพื่อให้เรามีพื้นที่ในการก้าวลงอย่างง่ายดายนั่นเองครับตัวนี้เป็นลำโพงนะครับนี่แผงตรงนี้แล้วก็มีไฟอ่าเป็นสัมผัสนะนี่เห็นไหมไฟเป็นแบบสัมผัสที่ปุ่มกดปุ๊บติดกดปุ๊บหน้าดับนะครับติดกระดับนี่แบบนี้เลยสุดยอดนะฮะถือว่าก็สมราคานะแล้วก็ในขณะเดียวกันที่นั่งมันไม่ใช่ดีไซน์แบบ เอส ยู วี อ่ะมันคือดีไซน์เหมือนเรานั่งอยู่ในซุปเปอร์คาร์หน่อยๆเลยเนี่ยมีลายเคฟลง Kevlar คาร์บอนมาครบถ้วนลำโพงสวยงามแล้วก็ในขณะเดียวกันนี่เห็นไหมเห็นปุ่มไหมดีไซน์มาสวยเวลาปุ่มเนี่ยเขาจะไม่มีตัวก้านดึงนะไม่มีก้านดึงเขาจะใช้วิธีกดปุ่มเป็นการเปิดนะครับ นี่แบบนี้พอปิดปั๊บเป็นแบบนี้โอ้โหแค่เสียงปิดประตูก็รู้แล้วว่าเงียบมีแอร์ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะตรงเสา B-pillar ในขณะเดียวกันกระจกตรงนี้จะเล็กหน่อยแต่กระจกฝั่งที่เป็นบานหลักถือว่าใช้ได้ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเวอร์นะครับเพราะบางคันนี่จะเล็กและแหลมทำให้คนนั่งรู้สึกอึดอัดตัวตอนนั่งเนี่ยเข่าไม่ได้รู้สึกยกมากรู้สึกนั่งเต็มนะเนี่ยถึงขาถึงน่องเลยนะไม่ได้นั่งเต็มนั่งเบียดเหมือนพวก เอส ยู วี ราคาประหยัดแบบไม่เกินล้านนะครับแต่อันนี้ถือว่า work มากๆเบาะที่ใส่ของมีให้หมดแต่ของตัวนี้ไม่ได้เป็นหนังย้วยๆนะเป็นแผ่นแข็งๆพร้อมยางยืดนะตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับของสองท่านนะครับถ้าไม่ใช้พับเก็บได้นะครับนี่อ่าเห็นไหมจะเป็นกดแล้วเด้งนะครับปิดแล้วเปิดอ่าประมาณนี้แล้วพับเก็บเข้าไปนะครับก็พอพับเสร็จก็นั่งได้แหละแต่จะแข็งๆหน่อยนั่งได้นะลองนั่งตรงกลางหน่อยสิ เออก็นั่งได้แหละแต่ว่า มันก็จะแข็งๆหน่อยแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาพับเฉพาะตรงกลางได้ด้วยนะครับหรือเราจะเอาลงมาเป็นแค่ที่วางแขนก็ได้นี่แบบนี้นะ จะเป็นของคนนั่งก็ได้นะครับนี่ ที่รองคอสรุปแล้วแถวกลางมีที่รองคอนะสามคนนั่งหลังได้ไหมได้นะครับแต่คนตรงกลางอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับประทับใจมากๆกับสเปซแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะครับกับรถทั้งสองรุ่นนี้ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ detail เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของระบบเรื่องของความแรงและสมรรถนะที่ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าซีเรียสเนี่ยเรามีรุ่นท็อปให้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสรุ่นประหยัดก็น่าสนใจเพราะทั้งสองรุ่นนั้นคิดมาดีแล้วก็ประกอบมาดีมากๆนะครับเรื่องของการดีไซน์และวัสดุหรือก็โทนสีอันนี้ชอบมากที่เขาให้เราสามารถเลือกแล้วก็ดีไซน์เฉดที่เราเป็นตัวเองได้เลยนะครับวันนี้โลตัสบุกตลาดประเทศไทยแล้วพร้อมกับรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกและแน่นอนไม่ใช่รุ่นสุดท้ายเดี๋ยวจะมีมาใหม่เพิ่มเติมหลังจากนี้มีโอกาสคงได้มาทำข่าวแล้วก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันคิดเห็นอย่างไรสำหรับรถรุ่นนี้นะครับคอมเมนต์บอกคุยกันนะครับทางใต้คลิปวิดีโอนี้วันนี้ผมวรชาติอุศรีและทีมงาน HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL